ดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรผิวขาวอย่างรวดเร็วเลยนะคะแล้วก็ยังช่วยให้เรื่องผิวกระจ่างใสกระชับรูขุมขนจะช่วยให้ผิว ใสเร็วมากๆเลยนะคะสูตรนี้สุดยอดเลยนะคะช่วยลดเลือนริ้วรอยและยังช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้ด้วยนะคะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเผยเซลล์ผิวใหม่ออกมาให้ขาวกระจ่างใสไวกว่าเดิมนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะส่วนผสมของเราตัวแรกคือน้ำตาลทรายใครจะใช้น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำตาลทรายขาว ก็ได้นะคะแล้วแต่สะดวกเลยนะคะมีน้ำตาลทรายตัวไหนใช้ตัวนั้นเลยนะคะในส่วนของน้ำตาลทรายเขาก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราเก่าที่มันตายแล้วนะคะให้หลุดออกอย่างไวนะคะจะเผยเซลล์ผิวใหม่ ที่ขาวไวกว่าเดิมนะคะจะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสไวยิ่งขึ้นช่วยให้ริ้วรอยต่างๆตื้นขึ้นได้อย่างเร็วเลยนะคะ เราก็จะใช้น้ำตาลทรายอยู่ที่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ นี่นะคะน้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชานะคะ แล้วนี่คือ โยเกิร์ตนะคะใช้รสธรรมชาตินะคะยี่ห้อไหนก็ได้เลยนะคะในส่วนของโยเกิร์ตเขาก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นผิวของเรากระจ่างใสไวมากๆเลยนะคะผิวใสไวมากๆเลยนะคะพอกหน้าด้วยโยเกิร์ตนี่นะคะแล้วก็จะช่วย กระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะหรือเราจะพอกเฉพาะโยเกิร์ตนี้ก็ได้นะคะสุดยอดจริงๆนะคะในส่วนของโยเกิร์ตนะคะใครมาพอกหน้านะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะหรือแล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่เราสามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเยอะให้ทำเฉพาะพอทั่วหน้าเรานะคะเพราะว่า ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ แนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ นี่นะคะ สองช้อนชา ตัวต่อไป นี่เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้คือมะขามเปียกมะขามเปียกส่วนตัวเอาไปแช่ในน้ำนมจืดนะคะใครมีนมเปรี้ยวก็ไปแช่ในน้ำนมเปรี้ยวเลยนะคะมันก็จะสุดยอดไปอีกเลยนะคะส่วนตัวอยู่ที่ต่างประเทศค่อนข้างหายากนะคะนมเปรี้ยวก็จะมีนมจืดก็ใช้นมจืดหรือนมสดธรรมดานี้นะคะ ใส่ลงไปนะคะเราก็จะใช้น้ำมะขามอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะ ใครจะกรองหรือไม่กรองก็ได้นะคะแล้วแต่เลยนะคะ นี่ค่ะหนึ่งช้อนชา สองช้อนชาเนาะใช้ไปเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้น้ำตาลเขาละลายนะคะ นี่ยังยังเยอะไปเลยนะคะ เนี่ย ยังไงก็พอกไม่หมดนะคะ เนี่ย ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ มันก็อาจจะเก็บได้นะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำเก็บค่ะ ให้นำแนะนำให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ แต่ว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ย เก็บได้นะคะ เก็บไว้พอกครั้งต่อไปได้อีกเลยนะคะ อย่าทิ้งนะคะ ในส่วนของน้ำมะขามเปียกนะคะ เราเก็บได้นะคะ แต่ถ้าเรามาผสมกันแบบนี้แล้วไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ แนะนำให้ใช้ครั้งต่อครั้งเลยนะคะ สูตรนี้เราสามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ พอกตอนไหนก็ได้ที่เรามีเวลาว่างเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาพอกกันเลยค่ะ ใครจะใช้หลังช้อนแบบนี้ก็ได้ หรือจะใช้แปรงก็ได้มีแบบไหนใช้แบบนั้นเลยนะคะ นี่ค่ะ พอกไปเลยค่ะ เย็นหน้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตเราเพิ่งจะเอาออกมาจากตู้เย็นเนาะ เราพอกทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ใครมีเวลาเนาะ จะพอกเฉพาะโยเกิร์ตก็ได้นะคะ สุดยอดเลยนะคะ โยเกิร์ตพอกได้ทุกวันเลยนะคะ ผิวใสไวมากๆเลยแหละ พอกโยเกิร์ตได้ทุกวันทุกวันนะคะ เราจะทาครีมทับๆอย่างเดียวมันก็เห็นผลค่อนข้างช้านะคะ แต่ถ้าเราพอกหน้าไปด้วยแบบนี้ ทาครีมไปด้วยมันก็ค่อนข้างจะเห็นผลเร็วนะคะ หลังจากที่เราทาแบบนี้ให้เรานวดนะคะ นวด นวดประมาณสัก สี่นาทีห้านาทีนะคะ นวด นวด นวดไปให้ทั่วใบหน้านะคะ นวด นวดขัดไปแบบนี้นะ ขัด ขัดวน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 ไปแบบนี้นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เราปล่อย ปล่อยทิ้งไว้นะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วเราก็ไปล้างออก เดี๋ยวเรามาดูกันตอนล้างออกนะคะ นี่เลยนะคะ หน้าที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ ส่วนตัวล้างน้ำเปล่านะคะ ถ้าส่วนส่วนพอกหน้าตัวไหนที่ว่าไม่มีน้ำมันนะคะ ส่วนตัวจะล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ นี่ค่ะ ล้างออกมาแล้ว นี่เลยค่ะ ตอนนี้หน้ายังสดๆนะคะ ถ้าล้างน้ำเปล่าปากมันก็จะไม่ออกนะคะ มันก็จะยังอยู่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ เขาจะไม่แห้ง ไม่ทำให้ผิวแห้ง ผิวตึงแบบผิวแห้งกร้านนะคะ ผิวแบบมีความชุ่มชื้นนะคะ นี่ค่ะ เราพอกเสร็จแล้วเราก็มีความกระจ่างใสออกมาได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ นี่คือหน้าสดๆนะคะ ไม่ได้ทาไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะคะ คือปากยังแดงเพราะว่าล้างน้ำเปล่ามันไม่ออกนะคะ นี่คือหน้าสดๆเลยนะคะ ไม่ได้ทาอะไรให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้างหน้าเสร็จหัวก็ยังเปียกๆเห็นไหมคะเนี่ยยังเปียกๆอยู่เลยนี่นะคะ ยังไงก็ให้เพื่อนๆไปทดลองทำใช้ดูนะคะใครอยากมีผิวที่ใสผิวที่อ่อนเยาว์กว่าวัยนะคะ เราจะทาครีมอย่างเดียวไม่ได้นะคะ เราต้องพอกไปด้วยแบบนี้นะคะ แล้วมันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวไวจริงๆนะคะ ในส่วนของการพอกหน้าพอกไปด้วยทาไปด้วยพอกไปด้วยทาไปด้วยแบบนี้ ค่อนข้างเห็นผลอย่างเร็วเลยนะคะ ในการที่เราทาครีมนะคะโอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมที่การทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่เราจะลงทุกๆวันนะคะโอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ